สวัสดีจ้า ช่องอิง Youtube สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ เมื่อนี้พาเพื่อนๆมาเบิงต้นทุเรียนนะจ้า ป่า หกหก ค่ะ เนี่ย อันนี้ต้นทุเรียนจ้า ปลูกไว้แถวนี้ทั้งแถวค่ะ อยู่ประมาณสิบต้นนะจ้า พ่อบ้านของอาอิงเป็นคนปลูกค่ะ เป็นคนดูแล ทุเรียนนะคะ ปลูกได้อยู่ประมาณ สี่ปีค่ะ เข้าห้าปีเนาะจ้า เนี่ยแต่ว่าที่ตรงนี้น่ะเป็นที่ของอาอิงค่ะ ขายให้ทางวัดเราเด้อจ้า ต้นทุเรียนแถวนี้ก็เลยต้องเป็นของทางวัดหนองกุ่งบุรพารามเลยจ้า ต้นใหญ่อยู่ประมาณนี้แล้วจ้า แต่ว่าปีนี้มาเบิ่งผลงานค่ะ มาติดตามเนาะจ้า เพราะว่า พ่อบ้านของอาอิงก็เป็นคนดูแลอยู่ประจำเท่าทุกมือนี่จ้า เพราะว่าเพราะว่าเป็นคนปลูกเองเนาะจ้า ได้ต้นพันธุ์มาจาก อ่าทิน อ่า ภูเขาไฟเนาะศรีสะเกษถิ่นภูเขาไฟค่ะ เพิ่นแนะนำให้ปลูกเนาะจ้า ปลูกกันหลายคนค่ะ แต่ว่าบ่มีแต่คน มีแต่ ต้นทุเรียนตายบ่ยั่งจ้า แต่ว่าของพ่อบ้านของอาอิงเนาะจ้า กะยังอยู่ค่ะ หลายต้นสิบกว่าต้นน้ำกันเนาะจ้า แต่ว่าเริ่มปีที่ห้าออกดอกแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะสิได้อยู่ได้กินหรือเปล่าเนาะจ้า มาลุ้นน้ำกันเนาะทางวัดหนองกุงบุรพารามก็จะมีทุเรียนกินค่ะ ถ้าถ้าปลูกได้เนาะจ้า แต่ว่าก็ยังเสี่ยงอยู่ ระบบน้ำรู้สึกว่าจะเป็นแบบ อ่า เข้าไปเบิ่ง ระบบน้ำคงสิบ่พอจ้ะ ค่ะ ตรงต้นนั่นละจ้าที่เป็นออกดอกเนาะจ้า แต่ว่าก็คือตอนไปเบิงอยู่ ศรีสะเกษถิ่นภูเขาไฟเนาะจ้า ระบบน้ำของเพิ่น เพิ่นก็สิหด แบบ อ่าพื้นถึงกันเลยค่ะ น้ำน่ะก็สิ จดกันเลย เวลาเพิ่นหดเนาะค่ะ ประมาณสองเมตรพุ่นน่ะสองเมตรเนาะค่ะ เพิ่นก็สิ เฮ็ดให้น้ำมันกระจายทั่วบริเวณอ้อมต้นเลย ห่างจากต้นประมาณสองเมตรค่ะ ตามไปเบิ่งเนาะจ้า เพิ่นก็สิหดน้ำดินมันก็สิซุ่มอยู่ทั้งมือเลย นั่นแหละ ก็เลยบ่มั่นใจเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำรู้สึกว่าจะจะบ่เพียงพอละ ในคิดว่านะคะ ในในในอยู่สถานที่วัดหนองกุงนี่เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำก็ ใส่ใจไปหลายทางเนาะจ้ะเบิ่งทุเรียนค่ะ เนี่ยปลูก ที่จริงก็เอาอัน เอาล้อรถนี่ก็คือบ่ได้บ่ได้อันเนี่ยเป็นที่มาว่างซื่อๆเวลาเฮาใส่อันปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังมันก็สิได้บ่กระจายหรือว่าเฮ็ดให้ไก่ไก่บ่มาเคลียเนาะจ้ะบ่ให้ไก่ไก่มันมักมาเคลียเวลาเฮาเอาใบไม้มาถมถมถมโคนทุเรียนหรือว่าเอาปุ๋ยคอกมาใส่จังซี่มันก็สิเป็นไก่มามักเคลียเนาะค่ะถ้าไว้ถ้าไว้แบบนี้ไก่ก็จะบ่ค่อยเคลียค่ะก็ต้นนี่แหละค่ะลำต้นเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะจ้าเนี่ย ใหญ่รู้สึกว่าจะเป็นอ่ามือสองมือเนี่ยโอบ ก็จะ ก็จะล่นนะคะสองทางเนาะค่ะ ก็สิเป็นสองทางโอบเนาะนี่ก็ครึ่งแล้วค่ะอยู่ประมาณนี้ค่ะลำต้นค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็แตกยอดดีอยู่จ้า ใบก็ใหญ่ก็เขียวดีอยู่จ้าเนี่ยแล้วฮะนี่ปีนี้ออกดอกค่ะนี่ได้จ้า ดอกกำลังโผล่ออกมาอยู่ประมาณ อ่าตรงนี้ก็เนี่ย หนึ่งจุดค่ะ สองสองสองจุดสองช่อทั้งนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เนี่ย ตรงนี้พวงหนึ่งใหญ่ๆค่ะแล้วก็ ตรงนี้อีกช่อหนึ่งเล็กๆค่ะแล้วก็อีกไปค่ะข้างเทิงค่ะเนี่ย นี่ค่ะนี่ มาลุ้นน้ำกันค่ะนี่ค่ะผู้ใดรู้จักวัดหนองกุงบุรพารามนะคะมีทุเรียนค่ะแต่ก็ยังอายิงยังบ่มั่นใจอยู่ก็ได้บอกพ่อบ้านอยู่ตอนไปเบิ่งอยู่ที่ศรีสะเกษเพิ่นจะหดน้ำเต็มเลยมันจะเปียกชุ่มไปเบิดก็คิดว่าอ่าน้ำดินมันซุ่มอ่าพวก อัน หากของต้นไม้เนาะมันก็สิ หากินได้แบบง่ายแบบสะดวกมันก็สิบำรุงต้นเนาะค่ะมันก็สิเฮ็ดให้ผลผลิตได้ดีเนาะค่ะแต่ตรงนี้ก็คือน้ำเฮาบ่พอก็ เลยต้องรุ่นหลายๆเลยค่ะเดี๋ยวมีอีกต้นนึงค่ะเห็นคือกันค่ะออกดอกอีกต้นนึงค่ะนี่ ไปเบิ่งนะคะ ค่ะต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะเห็นช่อ มาอีกหนึ่งช่อค่ะ เนี่ยก็รู้สึกมีความมีความสุขใจมีความดีใจมีความภูมิใจนะคะ ที่ปลูกทุเรียนได้ค่ะปลูกทุเรียนค่ะนี่ ใบกระเขียวกระงาม ค่ะปลูกแบบ อินทรีย์บานๆคักๆเลยค่ะนี่ ต้นลำต้นก็รู้สึกว่าจะประมาณสามเมตรจากความสูงของต้นทุเรียนแถวหนึ่งค่ะ ทั้งเทิงพูนก็มีอีกอยู่จ้าทั้งเทิงพูนก็รู้สึกอ่าแล้วก็ที่ข้างนอกที่ก็สิมีต้นน้อยรุ่นมาอีก ค่ะก็สิมีรวมอยู่ประมาณเป็นยี่สิบผลจ้าต้นทุเรียนนะคะ ค่ะอยู่โซนนี้สี่ต้นน้ำกันเนาะจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นค่ะเป็นเป็นช่อเป็นดอกออกมาสองต้นจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะจ้า อันนี้ปลูกพร้อมกัน กะสงสัยสิดินบ่ดีเนาะจ้า บ่กล้าเฮ็ดอีหยังหลายจ้าเพราะว่าย่านทุเรียนตาย กะประคองมาได้กะสิต้นอยู่ประมาณนี้เนาะจ้า ปลูกเท่ากันก็สามารถมีต้นใหญ่ต้นน้อยได้นะเอาซ้ำนี้ก่อนนะจ้าคลิปนี้จ้าอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อจ้าลาไปก่อนจ้า โชคดีจ้าสวัสดีจ้า